อดีตท่านท่านก็เป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับ เป็นเงียบๆนะครับ แต่รวยได้จากธุรกิจนี้ไม่จำเป็นจะต้องพูดเก่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะได้รับ ฟัง นะครับประสบการณ์นะครับแบบสุดพิเศษนะครับ ใครที่มาแล้วรีบมาจับจองนะครับ ก่อนที่จะที่นั่งจะเต็มนะครับนะครับ ไม่รอช้าครับทุกท่าน ผมมือต้อนรับกับท่านโกสตาคิวจ่าเอกภาคภูมิ เพ็ญพิมาย
อ่ะก่อนอื่นลุกขึ้นยืนนะครับลุกขึ้นยืนนะครับผมหันไปให้ไฟกับเพื่อนด้านข้างอีกสักครั้งหนึ่งครับผมวันนี้เพื่อนเรากำลังเข้ามาเยอะมากๆเลยครับ โอ้นะครับ หายใจหายคอไม่ทันเลยนะครับตอนนี้ผมชอบเลยครับ มีแต่คนที่ตื่นเต้นเข้ามารัก ใครยังหาที่นั่งไม่ได้ต้องรีบเลยนะครับตอนนี้ โอ้โหโอเคครับเรียนเชิญ ว่าที่บ่าวจะตีนั่งลงเลยครับโอ้นะครับข้างหลังเหมือนเล่นเก้าอี้ดนตรีเลยนะครับนั่งลงแย่งกันเต็มเลยตบมือให้กับทุกท่านดังๆอีกสักครั้งนึงครับ ครับวันนี้คนล้นห้องเลยนะครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ นะครับสุดยอดตบมือให้คนที่จะรวยดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับวันนี้นะครับ โอ้ เอ็ม ซี นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรียนเชิญผมขึ้นมานะบอกว่าจะเป็นอดีตแล้วนะครับก็ต้องรีบลาออกนะครับจะได้มาเฝ้าคุณภรรยานะครับ นะครับก็ส่งให้กับคนที่อยู่เบื้องหลังผมว่าคุณชมัยพรฉายท่าจันทร์ดังอีกสักครั้งนึงครับผม ครับ เป็นภรรยาสวยๆนะครับปล่อยให้อยู่คนเดียวไม่ได้โอเคไหมครับอ่าวันนี้ขออนุญาตแบ่งปันเลยแล้วกันนะครับเป็นขึ้นภาพนะครับวันนี้ผมเป็นพระรองนะครับวันนี้จะมีพระเอกนางเอกที่จะขึ้นหลังผมอีกโอเคครับท่านนะครับผมก็อดีตเออไม่อดีตปัจจุบันนะครับ แต่นี่เป็นภาพในอดีตนะครับก็เป็นหนุ่ม ทหารเรือนะครับจบจากตรีมาใหม่ๆชีวิตทหารเรือส่วนใหญ่ทำอะไรครับ เออ อันนั้นทหารบกด้วยใช่ไหมครับ นะครับทหารเรือเมานะครับอยู่ไหนนี่อยู่ผับบ้าง ถ้าอยู่แถวสัตหีบระยองก็ไปไหนครับไปซูปใช่ไหมครับเออครับไปซูปอยู่กรุงเทพไปปอกุ้งเผาโอเคไหมครับเออครับผมไปบ่อยครับสมัยนั้นฝึกงานอยู่ในกรุงเทพนี่ก็คือชีวิตที่จบมาใหม่ครับเหมือนยักษ์ออกจากขวดช่วงเป็นนักเรียนเรียนสองปีนักเรียนจ่าสองปีมันไม่เคยได้ไปไหนเลยอยู่แต่ในค่ายเห็นแต่เพื่อนแก้ผ้าก็เห็นแต่ของผู้ชายใช่ไหมครับไม่เคยแบบเห็นอะไรที่มันเจริญหูเจริญตานะครับ แต่พอเราจบมานะครับ เรามาเห็นชีวิตของรุ่นพี่ก็คือคุณพ่อของเราเองนะครับเป็นข้าราชการทหารเนี่ยนะครับเป็นยศสัญญาบัตรนะครับเขาใช้ชีวิตมาก่อนผมจนเกือบจะเกษียณแล้วนะครับผมมาติดยศจ่าตรีท่านอีกไม่ถึงสิบปีจะเกษียณนะครับผมมาดูชีวิตของคุณพ่อนะครับทำไมท่านถึงยังมี หนี้อยู่ ทำไมท่านถึง รายได้เดือนนะครับที่ท่านรับสุทธินะครับเหลือไม่ถึง หนึ่งหมื่น นะครับมันก็เกิดข้อสงสัยนะครับเป็นเหมือนกันไหมครับทุกท่าน
เป็น
มีใครที่เป็นข้าราชการแล้วรับเงินเดือนไม่เต็มบ้างมีไหมครับตอนนี้
เออ
โอ้โหครับปรบมือให้กับข้าราชการมืออาชีพเลยนะครับ ครับ นี่ครับมันก็เลยทำให้ผมกลับมาคิดว่าถ้าเกิดเรารับข้าราชการต่อให้ยศเราสูงต่อให้เราเรียนเก่งๆสอบเก่งๆนะครับอ่านหนังสือทุกวันนะครับไปแข่งขันกับคนอื่นแต่ถ้าวิถีชีวิตมันไม่ตอบโจทย์ผมจำเป็นต้องขยันขนาดนั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสหนึ่งที่ทำให้ทุกท่านเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เหมือนกับคนที่ขึ้นมาเขียนแผนเมื่อสักครู่นี้สุดยอดไหมครับท่าน ตบมือให้กับน้องเขาดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับผมครับ ชื่อ น้องก๊อกน้องตั๊กอะไรใช่ไหมครับนะครับสุดยอดเลยเป็นไงครับเขียนแผนสุดยอดไหมครับ
ยอด
นะครับผมมาฟังแผนวันแรกเหมือนทุกท่านตรงนี้แหละครับวันนี้มีคนใหม่ครับขออนุญาตยกมือสักครั้งได้ไหมครับ โอ้โหเยอะมากเลยนะครับก็ผมก็ไม่เข้าใจแผนอะไรมากมายครับท่านแต่ผมมาเก็ตอยู่ตรงนึงที่เขาบอกว่าหนึ่งไม่เกินสองปีแต่การันตีรายได้ที่หนึ่งแสนบาทสุดยอดไหมทุกท่าน
ยอด
เพราะนั้นผมมาเจอตอนอายุยี่สิบนะครับตอนที่ยังมีแง่งเดียวอยู่นะครับตอนจากตีถ้าสองปีอายุยี่สิบสองมีเดือนละแสนเท่ไหมครับ
เท
เอาไหมครับทุกท่านถ้าเอาปรบมือให้กับทุกท่านดังๆเลยสักครั้งหนึ่งครับผม
เอา
ขออนุญาตภาพต่อไปครับ นี่ครับคนที่มาแนะนำนะครับ ให้ผมเข้ามาฟังบรรยากาศนะครับเหมือนที่ทุกท่านมาวันนี้ครับคนที่แนะนำท่านมาครับเป็นคนที่รักท่านที่สุดแล้วครับเพราะเขาจะพาทุกท่านประสบความสำเร็จดีไหมทุกท่าน
ดี
พี่ทั้งสองคนนี้ครับท่านก็เป็นข้าราชการเหมือนกันผู้หญิงก็จะเป็นพยาบาล วิชาชีพผู้ชายเป็นข้าราชการทหารเรือครับท่านก็เริ่มต้นจากเป็นลูกชาวนาเหมือนกันครับเป็นหนี้มาก่อนแค่มาหยิบจับเจอโอกาสเหมือนที่น้องเมื่อสักครู่นี้เขียนไปแล้วท่านก็ตัดสินใจครับโครงสร้างใหญ่คือโครงสร้างสามสต็อกคลิปจบหนึ่งแต่วันนั้นครับถามว่าท่านมีเงินไหมก็ไม่มีครับ แต่ท่านก็ไปหาทุกวิถีทางครับเพื่อมาลงโครงสร้างนั้นและผลประกอบประกอบการผ่านไป สามสี่ ปีครับจากที่ท่านอยู่แฟลตหลวงอยู่บ้านพักข้าราชการนะครับรับเงินเดือนพันห้าแต่ปัจจุบันนี้ครับทุกท่านดูครับผลลัพธ์ที่ท่านได้ไม่ว่าจะเป็นบ้าน นะครับที่เป็นชื่อของเขาเองเป็นรถยุโรปนะครับหลายคันมากๆรวมมูลค่าแล้วเกินสิบล้านดีไหมครับทุกท่าน
ดี
จากการลงโครงสร้างเหมือนที่น้องเมื่อสักครู่นี้บอกนะครับผมก็เหมือนกันครับลงโครงสร้างเมื่อสี่ปีที่แล้วปัจจุบันนี้เหมือนที่ท่าน เอ็ม ซี บอกเลยครับสามเดือน ล้านสามเดือนล้านแบบนี้เอาไหมครับทุกท่าน
เอา
ไหนใครจะเอาสามเดือนล้านบ้างครับขออนุญาตยกมือสักครั้งนึงครับ โอ้ปรบมือให้กับคนที่จะเอาจริงๆอีกครั้งครับนั่นแหละตัดสินใจแค่เลือกโครงสร้างเมื่อสี่ปีที่แล้วลงทุนครั้งเดียวทุกวันนี้ไม่ได้ลงทุนอีกเลยครับท่านสร้างชีวิตเก็บกำไรตลอดชีวิตขออนุญาตภาพต่อไปครับ อ่านะครับนี่เป็นหนังสือที่ผมอ่านเจอนะครับไม่นานนี้เองนะครับคนบางคนหมดเวลาในชีวิตไปกับความคิดฝันนะครับในขณะที่คนหลายคนสามารถทำสิ่งเหล่านั้นให้เป็นจริงขึ้นได้ขึ้นมาได้นะครับหลายคนกำลังคิดฝันอยากมีรถอยากมีบ้านอยากเลี้ยงดูครอบครัวอยากปลดหนี้ให้คุณพ่อคุณแม่อยากส่งน้องเรียนอยากส่งแฟนเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นความฝันของเราครับแต่บางคนครับเขาก็ยังฝันอยู่งั้นครับแต่ไม่รู้จะทำอะไรไม่ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ใครหลายคนที่อยู่ห้องนี้ครับท่านมาเจอโอกาสพร้อมกับความฝันที่เขากำมานะครับแล้วมาเจอโอกาสที่จะทำให้ความฝันเขาเป็นจริงได้ของทุกท่านในวันนี้นะครับขออนุญาตภาพต่อไปครับ อ่าครับเหมือนกับพี่ทั้งสองท่านนี้เลยนะครับก็เป็นคนที่ท่านโค้ชผมนะครับได้พาเรียนรู้นะครับเข้าระบบเช่นเดียวกันนะครับอยู่สายงาน จากน้อยร้อยล้านนะครับจากเริ่มต้นท่านก็ขับฟีโน่นะครับสีม่วงอ่านะครับ ปกติผมจะโปรโมทสีชมพูนะครับท่านไปเปลี่ยนสีแล้วนะครับเป็นสีม่วงนะครับอ่าสีม่วงนะครับมาจากเริ่มต้นจากมอไซค์นะครับแต่ด้วยระบบ ด้วยงาน ของเรานะครับสรรสร้างพัฒนาและพาท่านสร้างชีวิตนะครับปัจจุบันนี้ท่านมีรถ มากกว่าที่ออกจากบริษัทนะครับออกจากธุรกิจเราจากเงินในธุรกิจเรานะครับมากกว่าสี่คันและปัจจุบันนี้ท่านขับรถยุโรปนะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สามสุดยอดไหมทุกท่าน และมีบ้านอยู่ที่ สัตหีบนะครับ ท่านเป็นเขาเรียกเป็นจ่าคนเดียวเลยนะครับที่ตอนแรกท่านอยู่กรุงเทพนะครับแล้วท่านย้ายจากกรุงเทพคำสั่งย้ายจากกรุงเทพมาสัตหีบนะครับท่านก็ไม่ขอบ้านพักเลยเพราะท่านมาซื้อบ้านอยู่สัตหีบเลยอย่างนี้ดีไหมครับทุกท่าน เพราะอะไรครับโอกาสนี้ให้เราได้เอาไหมครับทุกท่าน เอาในคนที่จะเอาดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ขออนุญาตภาพต่อไปเลยนะครับนี่จุดเริ่มต้นนะครับ คนข้างบนนะครับก็เป็นคนเดียวคนที่ยืนจับไมค์อยู่ตรงนี้โอเคไหมครับอ่าครับจุดเริ่มต้นเราเราก็มีแค่นั้นแหละครับนะครับเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ไม่มีตังค์นะครับขับรถคันเก่าๆของคุณพ่อนะครับเป็นรถ โตโยต้าโดเรมอนนะครับที่พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อนะครับพร้อมจะเสี่ยงอยู่บนถนนได้ตลอดแวะข้างทางตลอดนะครับแต่ด้วยโอกาสนี้ที่ผมเลือกเมื่อสิบปีที่แล้วครับทำให้ผมมีรถ เอ็ม จี นะครับนี่ภาพเพิ่งขายล่าสุดเลยครับรถ เอ็ม จี นะ ป้ายแดงนะครับแล้วก็รถ Fortuner ป้ายแดงรวมถึงบ้านป้ายแดงด้วยดีไหมทุกท่าน จากโครงสร้างเมื่อสี่ปีที่แล้วโครงสร้างอะไรครับ
สามสต็อก
สามสต็อกคลิปจบแล้วตบให้กับสามสต็อกคลิปจบเดียวกันนะครับ โอ้ครับขออนุญาตข้ามต่อไปแล้ว และนี่ก็คือผลลัพธ์ล่าสุดดีไหมทุกท่าน ถามว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อ่าสามสต็อกคลิปจบนิวนะครับแต่ราคารถจริงมันสองสามล้านโอเคไหมครับแต่เราไม่ได้ซื้อมันในในเงินของเราสองสามล้านเราซื้อจากปันผลซื้อจากกำไรที่ได้จากบริษัทเบเนตยูเนโกจากโครงสร้างที่เราลงเมื่อสี่ปีที่แล้วคุ้มไหมครับทุกท่าน คุ้ม คุ้มเลยใช่ไหมครับอ่าขออนุญาตเข้าไปครับ นี่โอ้โหดำเลยนะครับ background มันอาจจะขาวนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็น มันเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่หนาวเหน็บอยู่บนเทือกเขาทิบลิสที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเราไปทริปของบริษัทนะครับเป็นทริปที่ผม ไม่ลืมเลยนะครับเพราะว่าเป็นทริปที่ผมออกจากประเทศนี้ครั้งแรกนะครับเพื่อไปต่างประเทศแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเครื่องบินด้วยสุดยอดไหมครับนั่งไปสิบหกชั่วโมงนะครับเมื่อยมากเลยครับนอนแล้วนอนอีกนะครับไม่ถึงสักทีนะนี่ครับผมก็ไปกับท่านโค้ช โค้ชปอนเห็นไหมครับโค้ชปอนจะอยู่ข้างหลังผมนะครับแล้วก็จะมีท่านโค้ช อีกท่านหนึ่งที่วันนี้ครับท่าน มานั่งวันนี้แล้วก็จะมาแบ่งปันช่วงปิดท้ายให้ทุกท่านฟังวันนี้ดีไหมครับทุกท่าน อากาศวันนั้น ที่เห็นว่าถอดเสื้อไม่ใช่ว่าร้อนนะครับอากาศวันนั้นเนี่ยติดลบกว่ายี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็ลบเรื่อยๆลบเรื่อยๆลบเรื่อยๆเพราะว่าเป็นพื้นที่เทือกเขาที่สูงที่สุดนะครับ ต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปสองต่อนะครับสูงมากๆเลยนะครับทำไมเราถึงอยู่ในอากาศที่มันติดลบได้รู้ไหมครับทุกท่าน เพราะเราอยู่กับบรรยากาศของคนที่คิดบวกอยู่คนร่ำรวยแบบนี้ดีไหมครับทุกท่าน ไม่หนาวเลยนะครับอยู่กับคนแบบไหนก็จะเป็นคนแบบนั้นดีไหมครับทุกท่าน อยู่กับคนรวยเราก็จะรวยครับทุกท่านเหมือนที่คำกล่าวหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเรากินเหล้าไม่เป็นเราเอาตัวเองเนี่ยหนึ่งคนไปอยู่กับคนที่กินเหล้าเป็นเก้าคน จะมีคนที่กินเหล้าเป็นทั้งหมดสิบคนเชื่อไหมทุกท่าน และถ้าเกิดว่ามีคนรวยสิบคน เราเป็นคนนึงที่เอาตัวเองเข้ามาอยู่กับคนที่เขากำลังสร้างชีวิตคนที่เขากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตจะมีคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สร้างชีวิตไปกับคนเหล่านั้นอีก เป็นคนที่สิบเอ็ด เอาไหมครับทุกท่าน ผมก็แค่ตัดสินใจครับเชื่อคนที่พามาเชื่อคนที่พาท่านมาวันนี้ครับแล้วตัดสินใจครับโครงสร้างสามสต็อกคลิปครับคุ้มค่าที่สุดแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้ครับตอนนี้ขอบคุณครับ